นวนิยายเสียงเรื่องหนี้แค้นสีชมพู ประพันธ์โดยเพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ 21 แล้ว4 โมงเย็นเขาก็มาจริงๆ สุจารีแต่งตัวรอเขาอยู่แล้วอย่างตื่นเต้น เหมือนสาวน้อยที่คอยหนุ่มที่นัดออกเดทครั้งแรก เปลี่ยนชุดแต่งกายหลายชุดเพราะไม่ถูกใจ ที่สุดก็ได้ชุดที่กมลวรรณซื้อมาให้ จากห้างใหญ่แถวลาดพร้าว เป็นชุดเสื้อขาวคอบัว มีระบายแขนสั้น และมีเสื้อคลุมสีเขียวสดใส แขนสั้น คอแหลม คลุมทับเสื้อสีขาวอีกทีหนึ่ง ผมยาวของหล่อนถูกหวีจนเรียบร้อย ปล่อยยาวเต็มหลัง แล้วคาดด้วยที่คาดผมสีขาวสลับเหลืองอ่อน เป็นผ้ายืดที่มีดอกไม้เล็กๆ ติดอยู่ด้านข้างดอกหนึ่งน่ารัก หญิงสาวแต่งหน้าบางๆด้วยแป้งฝุ่น คิ้วไม่เขียน แต่ทาปากด้วยลิปสติกสีส้มหวาน เครื่องประดับมีเพียงกำไลทองอันเดียวเท่านั้น น่ารักเหลือเกิน จารี หมอธีรัตน์อุทานในใจ เมื่อเปิดประตูแล้วร่างของจารีก็ปรากฏให้เห็นตรงหน้า ภายหลังจากที่เขาเคาะประตู3 ครั้ง เธอก็เปิดประตูรับเขา ความงดงามอย่างเรียบง่ายของสุจารีทำให้หมอธีรัตน์ถึงกับพูดไม่ออกเหมือนกัน พี่หมอ จารีเสร็จพอดีเลยค่ะ งั้นก็ไปเลยนะ แหม พี่หมอยังอยู่ในชุดเก่าอยู่เลย เขามองตัวเอง เสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนตัวนี้ เขาใส่ตั้งแต่เช้า แต่มันก็ยังเรียบร้อย ชายเสื้ออยู่ในกางเกงสีเทาหม่น เนคไทยังอยู่ที่คอเสื้อ ทุกอย่างยังไม่เปลี่ยนที่ แม้เวลาจะเปลี่ยนไป เกือบ1 วันแล้ว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ชุดเก่านี้ก็ดีแล้ว จารีว่าดีค่ะ ไม่เป็นไร เธอช้อนตามองหน้าเขา ตาสบตา ที่มองมานั้น ใจเธอก็อุ่นซ่าน ดีแล้วก็ไปกันเลยนะ ล็อกห้องก่อนนะครับ เขารอบคอบเสมอ สุจารีทราบในข้อนี้ดี แม้ว่าจะได้พบและรู้จักเขาไม่นานเท่าไหร่ก็ตาม แต่หล่อนรู้สึกเหมือนว่าได้รู้จักเขามานานแล้ว และอย่างสนิทใจมากด้วย เดินตามเขาเงียบๆลงมาที่รถ แล้วสุจารีก็ได้นั่งรถตอนหน้าเคียงคู่กับเขาออกไปจากแฟลตนั้น เขาพาสุจารีไปที่ภัตตาคารแห่งนั้น สวย หรู และมีบรรยากาศที่ดี หญิงสาวไม่รู้สึกเวียนหัวหรือคลื่นไส้แต่อย่างใด เมื่อผิดบรรยากาศแบบนั้น เขาสั่งอาหารทะเลแปลกๆมาให้หล่อนทาน และสุจารีก็ทานได้ แม้บางอย่างจะทานยาก แต่เขาก็นำพาให้ดูก่อน และสุจารีก็ทานตามเขา ทำตามเขาทุกอย่าง และต่างก็หัวเราะให้แก่กันอย่างสนิทสนม 2 ชั่วโมงกว่าในภัตตาคารแห่งนั้น ธีรัตน์เดินพาเธอออกมา หลังจากชำระเงินอย่างเรียบร้อย และแล้วอย่างไม่คาดคิด ธีรัตน์ก็ได้บังเอิญพบกับเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่งเข้าอย่างจัง เพื่อนเขามากับภรรยาที่ท้องแก่เต็มที และเพื่อนคนนั้นก็เห็นเขาก่อนด้วย ธีรัตน์ เฮ้ย หมอมนตรีเดินมาหาหมอธีรัตน์อย่างดีใจ เขาเป็นหมอสูติกรรมเช่นเดียวกับธีรัตน์ แต่อยู่กันคนละโรงพยาบาล การพบพากันนั้นก็มีบ่อยๆ เพราะหมอมนตรีกับธีรัตน์ค่อนข้างสนิทกัน มายังไง ไอ้เสือ แล้วนี่เมียนายเหรอ ท้องด้วยนี่ ตายละแก แต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สวัสดีครับคุณ เฮ้ย ไอ้เสือ เมียน่ารักมากอย่างนี้นี่เอง ทำไมวะ ทำไมเข้าใจหา รำพร มานี่เร็ว เพื่อนพี่เขามีลูกเหมือนเราเลย รำพร หมอมนตรีพูดเก่ง พอๆกับนกแก้วทีเดียว เขาเรียกภรรยาที่กำลังมองมาอยู่นั้นให้เดินมาที่นี่ สุจารีทำตาปริบๆ แต่ก็ยกมือไหว้เขา เมื่อเขากล่าวคำว่าสวัสดีออกมา แล้วเธอก็มองหน้าหมอธีรัตน์ที่ทำหน้าชอบกลเหมือนกัน รำพรภรรยาของหมอมนตรี เดินมาถึงพร้อมด้วยรอยยิ้มอย่างคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี หมอ มีน้องเมื่อไหร่ทำไมปิดเงียบจังเลยคะ กี่เดือนแล้วคะน้อง รำพรเดินมายืนเคียงข้างสุจารี ลูบท้องสุจารีด้วยมือทั้งสองอย่างแผ่วเบา 4 เดือนกว่าแล้วค่ะ เกือบๆจะ5 เดือน เธอตอบเสียงเบา เพราะอายเขาเหมือนกัน จริงๆแล้ว ความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำ ท้องนี้ เธอท้องโดยไม่มีพ่อ มาทานอาหารกันหรือไงครับ คุณพร หมอธีรัตน์มองหน้าสองสามีภรรยา อยากเปลี่ยนเรื่องเหลือเกิน เพราะไม่กล้าที่จะพูด จะแนะนำอะไรแก่สองคนนี้ ว่าสุจารีเป็นใคร เป็นมาอย่างไร ค่ะ แพ้ท้อง อยากทานแต่หอยนางรม ตั้งแต่เริ่มแพ้เลยนะคะ คุณล่ะครับ อยากทานเหมือนรำพรเขาหรือเปล่า อย่าทานเลยนะ แพงจะตาย ลำพังเงินเดือนหมอ โรงพยาบาลของรัฐบาลน่ะ เงินเดือนน้อยนิด ไม่พอให้เมียทานอะไรแก้แพ้ท้องได้พอหรอกครับ ดีว่าผมมีคลินิก ไม่งั้นก็แย่เหมือนกัน เอาล่ะ นายมนตรี เราสองคนจะรีบกลับละ จารีเขาอยากพักผ่อน พูดมากอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวหอยนางรมก็คงหมดหรอก เมื่อกี้ตอนฉันสั่ง เหลืออยู่ไม่ถึง10ตัวนะ เหรอ เฮ้ย จริงเหรอวะ ไปรำพร เรารีบไปกันเถอะ โชคดีนะคุณ พี่ขอให้น้องได้ลูกสาวนะ พี่จะไปขอให้ลูกชาย พี่ทำอัลตราซาวด์ดูแล้วจ้ะ ได้ลูกชาย รำพรยังอยากจะพูดกับสุจารี เพราะนึกถูกชะตาด้วย แม้สามีจะจูงแขนไปแล้วก็ตาม พอรับร่างคนทั้งสอง ธีรัตน์ก็หันมาทางสุจารี ขอโทษนะครับ หากว่าเพื่อนพี่หมอเขาพูดอะไรที่จารีไม่พอใจ มนตรีเขาก็อย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยกับใครที่ไหนทั้งนั้นล่ะครับ ค่ะ จารีไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่หมออย่ากังวลเลย เธอทำสีหน้าใหม่ได้แล้ว ทำได้เก่งเหมือนตอนละครที่กำหนดเอง ก่อนจะใส่เป็นตัวอักษรลงไปบนหน้ากระดาษ สุจารีคิดว่า เธอจะต้องเดินทางบนถนนสายชีวิตได้ อย่างไม่อายใคร ไม่ว่าจะเดินเวลาไหน นางเอกละครของเธอเก่งเสมอ แล้วทำไมเธอจะเก่งเหมือนตัวละครที่เธอกำหนดมาไม่ได้ล่ะ สุจารีก้าวขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย อย่างเกือบจะอ่อนแรง ดีว่ามีหมอธีรัตน์ช่วยประคองมา เธอจึงไม่เหนื่อยเท่าไหร่นัก แต่ก็ถึงกับหอบเลยล่ะ เขาต้องพาไปนั่งที่เก้าอี้ พักขาข้างทางเดิน ไหวไหม ไม่ไหวก็นั่งก่อนนะ เสียงของเขาอ่อนโยน ท่าทางเขาไม่เหนื่อยเลยสักนิด คนไม่ค่อยออกกำลังกายก็อย่างนี้แหละ คราวนี้ตื่นขึ้นมาก็ต้องบริหารนะ นิดๆหน่อยๆ สัก15 นาทีก็ยังดี แหม สุจารีอยากจะเถียงเขาบ้างเหมือนกัน แต่ก็พูดไม่ออกเพราะเหนื่อย คนอะไรไม่รู้ เห็นเขาเงียบก็ว่าเอาว่าเอา มันไส้จริงๆ ดีนะที่เป็นเขา หากเป็นชานนท์หรือกมลวรรณ รายนี้ ไม่แค่แหมคำเดียวหรอก เอาล่ะ พักพอแล้วนะ ไปกันได้ เอ๊ะ ใครมานั่งที่หน้าห้องจารีอ่ะนั่นน่ะ เขาขมวดคิ้ว เมื่อมองเห็นร่างของใครคนหนึ่ง ดูไม่ออกว่าหญิงหรือชาย นั่งอยู่ตรงหน้าห้องของสุจารี ผู้หญิงนี่นา เห็นผมยาวๆที่เจ้าตัวสะบัด ธีรัตน์ก็เข้าใจว่าเป็นหญิง เพื่อนจารีมีหรือเปล่า สุจารีตาดีกว่าคนใส่แว่นอย่างหมอธีรัตน์ พอมองเห็นว่าเป็นใคร ใจสุจารีก็หายวาบ ผมอย่างนั้น นั่งอย่างนั้น และแต่งกายแบบนั้น ไม่มีใครที่ไหนหรอก ชานนท์ คุณนนท์มาได้ยังไงคะเนี่ย หญิงสาวเดินนำหน้าหมอธีรัตน์ ไปยังหน้าห้องพักของตัวเองที่อยู่ห่างประมาณ50เมตร แฟลตที่เธอพักอาศัยอยู่มี4ชั้น เธออยู่ชั้นที่3 ความยาวของแฟลตตั้งหลายสิบเมตร เพราะมีเรียงกันไปนับห้องได้20ห้อง แต่ละห้องกว้างถึง4เมตร ร่างที่นั่งเหมือนกอดเข่า หันมาเมื่อได้ยินเสียงเดิน เขาผุดลุกขึ้นเมื่อเห็นสุจารี จารี ไปไหนมา ผมมารอตั้ง 2-3 ชั่วโมงละ ชานนท์จำหมอธีรัตน์ได้ในทันที แต่ธีรัตน์ลืมลืมเลือนๆรู้แต่ว่าเคยเห็นหน้าชานนท์ที่ไหนมาก่อนแน่นอน ต่างคนต่างยืนมองหน้ากันนิ่งอยู่ สุจารีมองหน้าคนสองคนสลับกันไปมา ก่อนจะแนะนำว่า คุณนนท์ นี่หมอนะ หมอธีรัตน์ คนที่รับฝากครรภ์จารี เขาแวะมาเยี่ยมจารี แล้วก็เลยพาจารีออกไปทานข้าวข้างนอก คุณหมอคะ นี่เพื่อนจารีค่ะ ชื่อคุณชานนท์ คนที่จารีเคยเล่าให้ฟังไงคะ ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก มาก็ดีแล้วครับ ผมฝากดูแลจารีด้วย หมอธีรัตน์มองหน้าชานนท์เมื่อกล่าวออกมาอย่างนั้น และเมื่อต่างจับมือกัน หมอธีรัตน์ก็ขอตัวกลับบ้าน พอพ้นร่างหมอธีรัตน์ ชานนท์ก็มองหน้าสุจารีด้วยแววตาเหมือนตัดพ้อน้อยใจ ไอ้เราหรือก็เป็นห่วง อุตส่าห์กลับมาก่อนจะมาเฝ้าดูแล แต่จารีไม่อยู่ไปกับคนอื่น แล้วอย่างนี้จะให้เราคิดยังไง อ้าว สุจารีอึ้งไปนิดนึง ก่อนจะมองหน้าชานนท์แววตาค่อนข้างแข็ง คุณนนท์พูดอะไรอย่างนี้ พูดอย่างนี้จะให้จารีคิดยังไง ไหน บอกมาให้กระจ่างสิ ก็เปล่าหรอก ผมพูดมากไปเองก็เท่านั้น ชานนท์รู้สึกว่าตัวเองจะพลั้งปากไป จึงทำสีหน้าใหม่ รวมทั้งท่าทางก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แบบเพื่อนมันน้อยใจน่ะ อุตส่าห์กลับมาก่อนคนอื่น เพราะเป็นห่วงจารี พี่วันเขาก็ห่วงจารีนะ ก็เลยให้ผมกลับมาก่อน มาอยู่เป็นเพื่อนจารี ห่วงว่าจะแพ้มากเท่านั้นแหละ พอมาถึงก็ไม่เห็น นั่งรอ3 ชั่วโมง ก็เลยหงุดหงิด อยากเข้าห้องน้ำน่ะ ไม่มีอะไรหรอก งั้นเหรอ สุจารีพยักหน้า รีบล้วงกระเป๋าสะพาย เอากุญแจออกมาไขห้องทันที เขาไปเลยห้องน้ำ โทษทีเถอะนะ ก็อยากออกไปทานอะไรนอกสถานที่บ้าง พอดีพี่หมอเขาแวะมาหา ก็เท่านั้นเอง จารีไปเมื่อตอน4 โมงเย็น นี่ตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะ เกือบ3 ทุ่ม หญิงสาวมองนาฬิกาที่ข้างฝาผนัง แล้วก็เดินไปนั่งที่เตียงนอน ท่าทางยังไม่หายเหนื่อย แต่ชานนท์ก็เดินเข้าห้องน้ำไป เห็นสีหน้าและแววตาของสุจารี แล้วก็สถานในอก แววตาของสุจารีนั่น ฉายแววสุขสดชื่น เขาดูไม่ผิดหรอก แม้จะเหนื่อยแค่ไหนกับการก้าวขึ้นแฟลต แต่สุจารีก็มีแววตาที่ไม่เหน็ดเหนื่อย เขาหวั่นเหลือเกิน หวั่นว่าสุจารีจะเจ็บปวดอีก เพราะหมอคนนี้กำลังจะมั่น เขายังไปกับมารดา เมื่อตอนที่คุณโชคและคุณกิ่งแก้ว พาลูกชายและเฒ่าแก่มาขอมั่นออมทอง ที่บ้านของญาติข้างมารดาเขา ออมทองสวย หมอธีรัตน์ก็หล่อ ฐานะอะไรก็เหมาะสมกันทุกอย่าง แล้วนี่เวลานี้ หมอธีรัตน์เอาสุจารีไปวางไว้ตรงไหนของหัวใจเขาเล่า เขาดูแววตาผู้ชายด้วยกันออก หมอธีรัตน์ไม่เพียงแต่เมตตาเอ็นดูสุจารีเท่านั้น เขามีบางอย่างในใจอีกด้วย แต่ชานนท์เองก็ไม่กล้าคิด เขาไม่อยากให้ใครๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะเพื่อนสนิทหรือว่าใครๆต้องผิดหวัง ต้องเจ็บปวด เขาไม่อยากให้ใครต่อใครร้องไห้ เพราะความรักเลย เรียบร้อยสบายตัวละสิ หายหงุดหงิดแล้วใช่ไหมคุณนนท์ สุจารียิ้มให้ชานนท์ อดซาบซึ้งไม่ได้ เมื่อมานึกว่าชานนท์กลับมาจากพัทยาเพราะอะไร ชานนท์ห่วงเธอมากนั่นเอง หายแล้ว แต่หิวเหล้า เขาว่าหน้าตาเฉย นั่นทำให้สุจารีหน้าแดงเพราะไม่พอใจ ไหนว่าจะเลิกดื่มเหล้าแล้วไง ก็ขอแก้วเดียวเท่านั้นเอง มันอยากน่ะ จารีจะให้ผมลงแดงตายหรือไง เขามองหน้าสุจารีอย่างยั่วเย้า เมื่อถอดเสื้อให้แก่ตัวเอง เอาไปแขวนไว้อย่างที่เขาแขวนอยู่ประจำ แก้วเดียวแน่นะ สุจารีตามใจเขา เพราะเหล้านั่น เขาซื้อมาไว้เองที่เคาน์เตอร์ เดินไปหยิบมาให้ แล้วก็เอาน้ำแข็งโซดามาให้พร้อมสรรพ นี่ เมื่อกี้เขาไปทานอาหารที่สามย่าน เขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มีคนมาทำให้หมดทุกอย่าง คุณนนท์ นี่วันหลังอ่ะ อย่ามาอีกนะ หากว่าทำอะไรอะไรให้ตัวเองไม่ได้น่ะ ก็ทำทำไมแล้ว เดี๋ยวผมทำเอง ทำแล้วก็ชอบบ่น เขาเดินไปหยิบแหนมในตู้เย็นมาใส่จาน แล้วเดินไปหยิบถั่วลิสงที่อยู่ในขวดมาวางข้างๆ ไปนอนเถอะไป จารี ไม่ก็ไปอาบน้ำอาบท่าซะเถอะ ใจจะได้สบาย ผมจะจัดการเอง ไอ้พวกเรื่องดื่มเรื่องกินเนี่ย ดื่มแต่เหล้า หาปลาหาข้าวทานบ้างนะ เดี๋ยวจะตายซะก่อนหรอก สุจารีไม่วายที่จะห่วงเขา แม้จะไม่ได้ผูกพันอะไรกับชานนท์มากมายก็ตามที แต่ส่วนลึกในใจ ชานนท์ก็เป็นคนที่เธอคิดว่าดีที่สุดในชีวิต เขาไม่เคยทิ้งเธอเลยในยามนี้ ยามที่หากว่าเป็นคนบางคน เขาคงทิ้งไปเดินอีกทางนึงแล้ว ผู้หญิงที่ท้องไม่มีพ่อนั้น ไม่ค่อยมีความหมายเลยสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่ ห่วงผมเหมือนกันเหรอ เขายื่นหน้ามาใกล้ๆ สุจารีได้กลิ่นของความเป็นชายกรุ่นมาถึงจมูก เขาไม่เคยสัมผัสอะไรสุจารีหรอก แค่ยื่นหน้าเข้ามาแค่นี้ สุจารีก็ใจเต้นแรงแล้ว เพราะไม่เคยให้ใครมาทำใกล้ชิดขนาดนี้ ห่วงจริงหรือเปล่า หรือว่าแกล้งห่วงไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้แกล้งห่วงนะ ห่วงจริงๆ เธอถอยหลังไปนิดนึง แต่หน้าเขาก็ยื่นอยู่เพียงแค่นั้น ไม่ใกล้เข้ามาอีกแต่อย่างใด ตามองหน้าหวานๆของสุจารีไม่วางตา และแววตานั้นก็เหมือนจะขอคำตอบ ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอคะ สุจารีทอดเสียงอ่อน แววตาก็อ่อนด้วย ทั้งที่ใจยังเต้นระส่ำอยู่ ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่า ทำไมหมู่นี้ใจเต้นบ่อยจัง เดี๋ยวกับชานนท์ เดี๋ยวกับหมอธีรัตน์ ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ ดูเอาเถอะ นี่ขนาดท้องโตนะ เอ๊ะ หรือว่าคนท้องเขาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ แล้วสุจารีก็สรุปเอาว่า เหตุที่ใจเต้นแรงและเกิดอาการต่างๆนั้น เป็นเพราะตัวเองเป็นคนมีครรภ์นั่นเอง สรุปแล้ว สุจารีก็สบายใจเป็นอันมาก ลุกจากที่นั่งอยู่ เดินไปช่วยชานนท์จัดนั่นจัดนี่ ที่วงเหล้า แล้วก็ร่วมทานอาหารว่าง คือทานกับแกล้มกับเขาอย่างมีความสุข แม้ชานนท์จะบ่นว่า ทานแต่กับ เดี๋ยวของเขาก็หมดหรอก เหล้าไม่ดื่ม ยังจะมาทานกับเขาอีก สุจารีไม่สนใจ ทำหน้าล้อเลียนเขา จนชานนท์ต้องยิ้มออกมา บทที่ 22 พี่รัก กรุณาเดินมาหาพี่ชายที่นั่งเอกเขนกอยู่ในห้องนั่งเล่น พร้อมด้วยเบียร์และแก้ว ท่าทางจงรักมีความสุข เพราะได้ดูซีรีส์เรื่องโปรดปรานไปด้วยนั่นเอง พี่รักเจ้าขา ฟังน้องหน่อย เห็นพี่ชายสนใจแต่จะฟัง จะดู แต่ไม่สนใจเธอเลย กรุณาเลยหน้าเงางอใส่พี่ชาย อะไรเหรอลูกปัด หน้างอเชียวนะ ปัดจะเอาเบอร์โทรของพี่ชานนท์ค่ะ พี่รักจดเอาไว้ที่ไหน กรุณาบอกตามตรงเมื่อพี่ชายหันมาถาม ปัดจะโทรคุยกับเขาบ้าง มันน่าเกลียดนะยายปัด แกเป็นผู้หญิงนา อย่าทำอย่างนั้นเลย พี่ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุนด้วย คนเรานะ ถ้าหากเขามีท่าที หรือว่าเขาไม่แสดงออกอะไรกับเรา ก็อย่าไปไขว่คว้าเลย ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วย ยิ่งน่าเกลียด ชานนท์น่ะ มันเหมือนคนอื่นเขาซะที่ไหน ลงว่าเกลียดหรือไม่ชอบ มันจะไม่จำหน้าเลยล่ะ เดินสวนไป3รอบยังไม่ทัก พี่รู้จักมันดี เขามองหน้าน้องสาวอย่างเตือนสติ เมื่อเริ่มจะรู้ว่ากรุณาเป็นไปแล้ว หรือว่าแกอยากให้เขาเกลียดแบบนั้น แบบที่ไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าน่ะ พี่รัก ว่าเกินไปแล้วนะ คนอย่างลูกปัดเนี่ย ไม่มีทางที่พี่นนท์จะทำอย่างนั้น วันนั้นปัดเจอเขาที่ภัตตาคารอาหารเหนือ เขายังยิ้มให้ ยังพูดกับปัดเลยนะคะ อย่างเนี้ยแสดงว่าเขาไม่ได้มีท่าทางเกลียดปัด เขาสนใจและไม่ว่า กรุณาทำตาฝันหวาน เมื่อกล่าวถึงผู้ชายคนนั้น คนที่ยังฝังใจอยู่ในวันนี้ พี่บอกอะไรก็เชื่อบ้างสิลูกปัด การที่เขายิ้มให้นั้นน่ะ ใช่ว่าเขาจะมีไมตรีกับแกแบบที่แกคิดเมื่อไหร่ พี่ชายท่าทางอารมณ์ไม่ดี เมื่อเห็นว่าน้องสาวชักจะดื้อรั้นเกินไปแล้วในเรื่องนี้ เงียบเอาไว้ดีกว่าน่ะ แกอย่าแก่แดดนักเลย พี่ไม่ชอบนะ แล้วเรื่องนี้หากว่าถึงหูอาป๊า อย่าหวังเลยว่าจะไม่โดนด่า จงรักหมายถึงบิดาที่มีหน้าที่หาเงินมาจุนเจือครอบครัว และเหน็ดเหนื่อยต่อการทำมาหากินมานาน กว่าจะร่ำรวยขนาดนี้ แกทำอะไรก็ไว้หน้าอาปาบ้าง ลำพังหม่าม้านั่นน่ะ ไม่เท่าไรหรอก เพราะเขารักแกมากอยู่แล้ว แต่แกก็อย่าทำอะไรให้อาป๊าสะเทือนใจเลย เรื่องอย่างนี้ยิ่งไปใหญ่ พูดแล้วจงรักก็ลุกจากที่นั่งอยู่ สีหน้าบ่งบอกว่าไม่พอใจเป็นอันมาก นับวันกรุณาจะแก่แดดมากขึ้น เพราะแม่เขานั่นแหละที่ตามใจและให้ท้ายน้องสาวเขามากไป ไม่ว่ากรุณาจะทำอะไร แม่เขาจะเห็นดีเห็นงามไปด้วยหมดทุกอย่าง ก็ไม่ง้อเหมือนกันนั่นแหละ กรุณาค้อนพี่ชายอย่างหมั่นไส้ แววตาแสดงออกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากเช่นกัน หล่อนเกลียดพี่ชาย ตรงนี้ ตรงที่ทำอะไรลงไปก็เหมือนไม่ดีไม่งามไปหมด ไม่เหมือนแม่ที่ตามใจและเห็นงามไปด้วยกับหล่อนในทุกเรื่อง พี่จะไปบอกอาป๊า ก็เชิญเลยสิอาป๊าหรือจะสู้อามาได้ ในบางกรณีทั้งสองพี่น้องก็ไม่เรียกบิดามารดาว่าคุณพ่อคุณแม่ ตามที่จำเป็นจะต้องเรียกในสังคมคนรุ่นใหม่ เพราะเมื่อแรกเริ่มเดิมทีนั้น บิดามารดาของทั้งสองสอนให้ลูกๆเรียกแบบนั้น เพราะเชื้อสายมาจากคนจีนนั่นเอง ทำไม ก็อาม้าเขาเองก็ชอบพี่นนท์เหมือนกันนี่ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ลักษณะดี โง่เฮงก็ดี คนอย่างพี่นนท์น่ะ วาสนาดีมากด้วย โถเอ้ย จงรักเลยก้าวขาต่อไปไม่ออก เมื่อรู้ว่าเรื่องแก่แดดของน้องสาวนั้น มารดารู้เห็นเป็นใจด้วยอีกแล้ว หม่าม้านะ ทำมาเป็นอย่างนี้กับแกได้ เออ นี่ยายปัด สมมุติว่าเขาดีหมดทุกอย่าง อย่างที่หม่าม้าว่านะ โอเคเลยว่าเขาดี แต่คนดีอย่างเขาไม่ชอบแก เหมือนที่แกคิดล่ะ แกจะทำยังไง พี่เชื่อว่าเขาไม่สนใจแกมากไปกว่าความเป็นน้องสาวหรอก แกอย่าคิดให้มากเลย เชื่อพี่เถอะ อย่าทำให้เขารำคาญ เชื่อพี่ ไม่เชื่อ ไม่ให้ก็ไม่ง้อ ปัดรู้ว่าเขาทำงานที่ไหน ปัดโทรไปหาเขาเองก็ได้ เดี๋ยวปัดจะออกไปซื้อหนังสือ คอยดูสิ ปัดจะทำตามที่ปัดต้องการ ก็ตามใจ แล้วอย่ามาร้องไห้ให้เห็นนะ อย่าลูกปัด พี่ชายเดินจากไปแล้ว กรุณาก็ทำหน้าล้อเลียนตามหลัง ก่อนจะหันกลับไป แล้วทำตามที่หล่อนตั้งใจจะทำในเวลาต่อมา จบบทที่ 22